สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้รายการ casttinggamer tv วันนี้เราจะมาเล่นเกม Croccy Croccy หรอวะ Croccy Croccy อะไรวะ ลืมนะครับ เขาเรียกว่า Croccy นี่ครับก็จะเป็นเกมแบบนี้นะครับ นี่ Croccy road นะครับ ก็อันนี้ขอเป็นไปแล้วก็ โอ้ ต้องไปให้ได้เว้นกรรม แบบนี้นะครับ ถ้าถอยหลังก็ เลื่อนนับเลื่อน ที่ที่ตัวเองต้องการนะ ติดเลย นั่นอู้ลืมถอยหลัง ในระดับรูวัว โอ้ นะครับ โอ้เฉียดไปนิดเดียว โอ้นะครับ สำหรับการ เล่นเกมครั้งนี้ก็ขอลากันก่อนครับ